อานนท์ เราจะอดทนต่อคำล่วงเกินของผู้อื่น เหมือนช้างศึก ก้าวลงสู่สงคราม ต้องทนต่อลูกศรซึ่งมาจากทั้งสี่ทิศ เพราะคนในโลกนี้ส่วนมากเป็นคนชั่ว คอยแสหาแต่โทษของผู้อื่น เธอจงดูเถิด พระราชาทั้งหลายย่อมทรง ราชพาหนะตัวที่ฝึกแล้วไปสู่ที่ชุมนุมชน เป็นสัตว์ที่ออกชุมนุมชนได้ อานนท์เอ๋ย ในหมู่มนุษย์นี้ ผู้ใดฝึกตนให้เป็นคนอดทน ต่อคำล่วงเกินของผู้อื่นได้ จัดว่าเป็นผู้ประเสริฐสุด ม้าอัสดง ม้าสินธพ พญาช้างตระกูลมหานาค ที่ได้รับฝึกแล้ว จัดเป็นสัตว์อาชาไนย สัตว์อาชาไนยเป็นสัตว์ที่ ประเสริฐ แต่คนที่ฝึกตนดีแล้ว ยังประเสริฐกว่าสัตว์เหล่านั้น ดูก่อนอานนท์ ผู้อดทนต่อคำล่วงเกินของผู้สูงกว่า ก็เพราะกลัว อดทนต่อคำล่วงเกินของผู้เสมอกัน เพราะเห็นว่าพอสู้กันได้ แต่ผู้ใดอดทนต่อคำล่วงเกินของ ผู้ ซึ่งด้อยกว่าตน เรา เรียก ความอดทน นั้นว่าสูงสุด ผู้มีความอดทน มีเมตตา ย่อมเป็นผู้มีลาภ มียศ อยู่เป็นสุข เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เปิดประตูแห่งความสุขความสงบได้โดยง่าย สามารถขุดมูลเหตุแห่งการทะเลาะวิวาทเสียได้ คุณธรรมทั้งมวล มีศีล สมาธิ เป็นต้น ย่อมเจริญงอกงามแก่ผู้มีความอดทนทั้งสิ้น นะและในที่สุดทาสกรรมกรนะผู้ด่า พระพุทธเจ้าก็เลิกลาไปเองในที่สุดนะนี่คือพระสูตรหนึ่งที่ สมัยพระพุทธเจ้าการก็มีนะเกี่ยวกับคน ด่าคนว่านะ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลสูงตระกูลกลางตระกูลต่ำนะซึ่งด่ากันไปด่ากันมาก็มี นะ ก็ให้เรานะอยู่กับ ธรรมะอยู่กับคำสอนของพระพุทธองค์ นะ ปัญหาคำถามคำตอบใดที่เรายังหาอยู่นะยังไม่ได้คำตอบก็จงเข้าไปดูไปศึกษาใน คำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกนะในพุทธโอษฐ์ ธรรมโคต นะหรือพุทธวจนะนะในพระสูตรต่างๆนะ ก็จะเจอคำตอบ นะศึกษาธรรมของท่านในเยอะๆแล้วก็เรียนรู้ปฏิบัตินะตามสมควรแก่ธรรมกับ ทุกๆท่าน นะก็ขอเจริญพรนะ